ใจฟูอะ แม่บ้างชอบไหม
ชอบมาก
กับเบน NCYBENZ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็น cafe vlog ทริปเขาใหญ่ค่ะทุกคนก็คือช่องเราอ่ะเคยพาทุกคนมาเขาใหญ่ไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งซึ่งอันนั้นก็คือไม่ได้ทำคลิป cafe vlog แยกนะคะแล้วคือ อี พี นี้ทำให้เนาะอันนี้คือเรามาอยู่กันที่ร้านวิจินแล้วนะคะไปค่ะไปดูกันว่าภายในร้านเป็นอย่างไรบ้าง มีโซนให้นั่งเยอะมาก แต่คือเคยเห็นจาก story ของเพื่อนใช่ปะทุกคน คือโต๊ะมันจะเต็มตลอด แต่อันนี้เป็นมาวันธรรมดานะคะ คนก็เลยแบบไม่เยอะเห็นปะ คือมันสบายมาก อันนี้คือเป็นโซนที่สั่งอาหารเมื่อกี้นะคะ คือแบบบรรยากาศดีอะแม่ เป็นไงบ้าง
อากาศดีมากเลยค่ะ ชอบสวย
คนดูแบบแต่ละมุมสิ ดีมาก คนอันนี้เป็น fresh milk นะคะ ใส่ไซรัปวานิลา อันนี้เป็นโกโก้นะคะ แล้วก็เป็นอยากกินกาแฟ เป็นคาเฟ่ลาเต้นะคะ เป็นชื่อเมนูของที่ร้านนะคะทุกคน คือจะบอกว่าบรรยากาศคือโคตรดี อันนี้มาช่วงเดือนแบบต้นเดือนสิงหานะคะ มันก็จะมีฝนตกบ้าง แต่ก็คือชุ่มฉ่ำจิตใจมากทุกคน แล้วก็มาวันธรรมดาคือไม่มีคนเลยดี แล้วก็คือมีความเข้มข้นแบบ กลมกล่อมอ่ะ เออเพราะช่วงเนี้ยกำลังแบบหัดกินกาแฟอยู่ทุกคนก็เลยแบบปกติจะเห็นว่าเบนจะชอบสั่งแบบชาเขียว ไม่ก็แบบนมเย็นไปเลย หรือไม่ก็จะชอบกินแบบพีโซดาอะไรที่มันเป็นพีโซดา อะไรที่มันเป็นโซดาใช่ป่ะตอนนี้กำลังหัดกินกาแฟอยู่รู้สึกแบบมันมีวันหนึ่งแบบรู้สึกว่าจะหลับในแล้วรู้สึกว่ากาแฟสดอ่ะมันแบบดีมากนะคะ เออร้านนี้ก็คือแบบเลิศนะคะวีจิน อันเนี้ยเบนไม่ได้ทานแบบทานข้าวของที่ร้านนะทุกคนบอกว่าสไตล์อาหารก็จะแบบเป็นพวกสลัดพาสต้าต่างๆ ซึ่งแม่ไม่ชอบอาหารอิตาเลียนจ้า ทางเราก็เลยเดี๋ยวจะรอไปทานทีเดียวแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของร้านคือชอบในความที่มันมันมีกลิ่นอายฝนตกนิดนึง
<clears throat>
แต่เหมือนแบบประมาณว่าคนมันไม่เยอะ มันฉ่ำมากตรงนี้
ชอบ ชอบที่คนไม่เยอะ
ชอบที่คนไม่เยอะใช่ปะ
ไม่ต้องใส่แมส
อ่ะ สบายใจค่ะ โอเค มันก็ไม่แออัดด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อากาศดี แล้วเราไม่ต้องแบบว่าแย่งมุมถ่ายรูปกับใครนะคะ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปดูมุมฮอตฮิตของเขาที่ถ้ามาที่วิติน Wish in Within เออ something ก็คือต้องแบบถ่ายที่นี่นะจ๊ะ ไปกันค่ะ ดื้อมาก ดื้อแบบดื้อมาก ไม่มีคนแย่งถ่ายรูป ดื้อมาก โอ้เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบมาก
ที่นี่ให้กี่คะแนนเต็มห้า
สี่ครึ่ง
สี่ครึ่งหักไปเรื่อง ให้เป็นเขาให้พอเป็นพิธีเนาะทุกคนหันมาดูสิวิวคือแบบ
อืม
ดื้อมากเลยนะมุมถ่ายรูปแบบมีให้เยอะหลากหลายมากแต่ก็คือแนะนำว่าควรมาวันธรรมดานะคะวันหยุดอะคนเยอะเคยผ่านแล้วก็แบบไม่ได้แวะเพราะว่าคนเยอะแต่ที่เนี้ย ตือ นี้วาร์ปมาอยู่กันที่คาเฟ่ชื่อว่าโอนาแล้วนะคะก็เป็นคาเฟ่ที่กำลังแบบมีการแชร์กันเกิดขึ้นใน Facebook นะแล้วก็มาตามกันนะคะซึ่งสไตล์คาเฟ่ที่นี่นะคะคล้ายๆเหมือนแบบเป็น home cafe นิดนึงทุกคนแล้วก็จะแบบเป็นสวนรอบๆคาเฟ่เออมันให้ความรู้สึกแบบ homey มากชอบนะคะแล้วก็ราคาก็คือราคามาตรฐานทั่วไปน่ารักนะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาทขึ้นไปก็คือไม่ได้แบบว่า up จนแพงเวอร์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ออกห่างมาจากทอสคานามาประมาณหกกิโลนะทุกคน
อากาศดีวิวสวยบรรยากาศเงียบสวยมากเขาใหญ่อะน่าเที่ยวทุกที่เลยอะ
อืม
คาเฟ่ก็น่านั่งเขาเงียบอะค่ะหรือเรามาวันธรรมดาเนาะ
เดี๋ยว วันธรรมดาซึ่งวันปกติก็ไอ้วันหยุดก็คือคนจะเยอะแยะมากมายอันนี้ก็คือดีชิลเนาะไม่ต้องไปแย่งกับใคร
มา อืมพักผ่อน
เดี๋ยวไปชิมน้ำกันค่ะมามาแล้วทุกคนอันนี้สั่งเป็นลาเต้นะคะของแม่เป็น
ชอบ
ชาน้ำผึ้งมะนาวทุกคน เป็นเหมือนแบบพืชสวนต่างๆแล้วก็เป็นวิวภูเขานะคะ เราก็ move มานั่งแบบโซน outdoor นิดนึงเพื่อให้ได้บรรยากาศที่ ร้อนระอุ
ไม่ร้อนหรอกอากาศสบาย
อยู่กันที่เอลแล้วนะคะ คือร้านแบบมีความใหญ่ขึ้นมากนะคะทำให้เออมีโซนที่รองรับลูกค้าได้เยอะขึ้นนะทุกคน เขามีโซนปิกนิกด้วยแต่ยังไงจะพาไปดูอีกทีนะคะ เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่นะคะ อันนี้เป็นมาตั้งแต่สองปีแล้วอะ ก็จะมีมุมนั่งทานอีกเยอะแยะมากมาย นี่ทุกคนสมัยที่เบนมาคือมีแค่ตรงนี้เลย อันนี้คือเขาเพิ่งสร้างใหม่นะคะ โซนนี้คือถ้าใครมาช่วงแรกๆอะกลับมาอัปเดตได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูมุมหน้าร้านของเขานะคะ Fruity Truffle มานะทุกคนก็คือแบบเป็นคาเฟ่แบบผลไม้และนี้เป็น peach sparkling แล้วก็นมนะคะ วานิลานมจุก ที่เราพาในวันนี้พามาในวันนี้นะคะ ก็ชื่อว่าพิรมคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เบนมาน่าจะสามสี่รอบแล้วแหละเออเพราะว่าให้แม่เลือกแม่ชอบที่ไหนก็คือที่นั่นเพราะว่าอย่างที่ดูคลิปว่าเขาใหญ่วีที่แล้วไปเนี่ยมันจะเป็นแบบตามใจแม่แล้วก็เลยจะตามใจแม่อย่างต่อเนื่องนะคะเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันค่ะ ตรงนั้นเป็นโซนที่แบบออเดอร์นะคะ ไป เอานี้ก็คือใครที่แบบร้อนๆก็คือมีห้องแอร์ให้นั่งแบบนี้ แล้วก็วิวแบบนี้เลยทุกคน อันนี้คือเป็นโซนที่ทำให้เราแบบอยากมาที่นี่ซ้ำๆนะคะ สวยมาก มีทั้งภูเขาและน้ำอ่ะ โคตรฮิวใจเว้ย ดีมากทุกคน ใครแบบชอบทั้งภูเขาแล้วก็น้ำจะบอกว่ามันจะฟินมากนะคะ อันนี้คือคุณแม่ก็คือหาที่ปักหลักแล้วเรียบร้อย เพื่อที่จะทำการคุยงานกรุบกริบนะคะ ในบรรยากาศแบบนี้ดีมากจริงๆ เขานั่งชิลมากแม่เป็นไงชอบไหม
ไม่อยากกลับ
ไปที่ไหนก็คือ
ชอบมากต้องมาอีก
ซี เอฟ ทุกที่
ต้องมาอีกค่ะ
I love เขาใหญ่
ที่สุด ให้คะแนนแบบว่า
สี่คาเฟ่ผ่านหมดเลยไหม
ผ่าน
ชอบทุกที่เลยเนาะ
คือเส้นทางในการเดินทางไปแต่ละคาเฟ่แล้วก็ที่พัก แล้วก็แต่ละคาเฟ่คือสวยอะสวยทุกจุดอะค่ะ
อืม คุ้มค่าเนาะ
มาก คือชอบนะอยาก
โอเค ทริปนี้ก็คือ happy ทุกอย่าง
ค่ะ และอยากชวนทุกคนมาเที่ยวเขาใหญ่
คือแบบดีมากอะ ดูดิอย่างที่เบนบอกไปว่าเบนมาช่วงวันธรรมดาคือคนน้อยมากเราไม่เคยมาเขาใหญ่ช่วงแบบวันธรรมดาเลยคือมาช่วงแบบเทศกาลวันหยุดตลอดแล้วมันเป็นอะไรที่วายอะเออตอนนี้มันรู้สึกเนี่ยแหละธรรมชาติเนี่ยแหละคือความสงบใจฟูอะ อันนี้คือมันเป็นลานหญ้ามันสามารถที่จะแบบนั่งชิลได้นะคะถ้ามาสักช่วงเย็นๆกว่านี้ที่หมายความว่าแดดมันไม่ได้แรงคือเบนมาช่วงแบบบ่ายสองคิดว่าอีกสักสองชั่วโมงอะกำลังดี แต่ตอนนี้มันก็ดีแล้วนะ ก็คือทริปนี้ไปทั้งหมดสี่คาเฟ่นะคะเป็นคาเฟ่ตามใจแม่แม่อยากไปที่ไหนเราก็ไปที่นั่นนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy ไปกับคลิปนี้นะคะคาเฟ่เขาใหญ่ใครที่ยังไม่เคยไปที่ไหนก็หวังว่าจะแบบว่าเป็นไกด์ในการพาทุกคนมาเที่ยวก็เป็นว่าหวังคลิปนี้นะคะจะแบบว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันสำหรับใครที่กำลังมีแผนจะมาเขาใหญ่โอเคแม่บ๊ายบายสิ
ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวก่อนนะคะคาเฟ่วอล์กเขาใหญ่ค่ะบ๊ายบาย